โอ้โห อันนี้ทอดไก่อ่ะ อื้อหือ ไม่ใช่ฝีมือทอดไก่นะ อันนี้เมนูไก่ทอดนะครับ กับในหม้อนี้ทำเสร็จไปแล้ว เปิดดูสิ โอ้โห ต้มจืด อื้อหือ
ยังไม่ได้ใส่ผัก
ยังไม่ใส่ผักเลย มะนาวอะไรเป็นลูกวะนะ
กลัวมันไม่อร่อย มันจะโคตรเปรี้ยวเลย
มะนาวแช่เย็นครับ แล้วมันก็ออกมาเป็นลูกอย่างนี้ โดยการแช่ช่องฟรีซ
เห็นไหม มันอยู่ในขวดเหมือนเดิม จีบดูโคตรเปรี้ยวแน่เลย มันลงหมดขวดเลย
นี่เขาใช้กันอย่างนี้จริงเหรอเนี่ย มะนาวแช่แข็งจริงเหรอ เขามาทำอย่างนี้จริงเหรอ
เธอ
ทำไม
โคตรเปรี้ยว มันลงเยอะไง มันเป็นน้ำแข็ง
โอ้ย ตายแล้ว มะนาวแช่แข็งครับ ทำกับน้ำจิ้ม อันนี้น้ำจิ้มแจ่วครับ พอไม่ไหวก็ต้องเติมใหม่อะ
เปรี้ยวชิบเป่งเลย จากไม่มีน้ำดู เกือบหมดขวดอะ
ว้า อันนี้แจ่วมะนาวหรือเปล่า ยังไม่ละลายเหรอนั่นน่ะ ไอ้เม็ดนั้นน่ะ
ยัง
โอ้ย รุ่นไหนวะ มะนาวขวดแช่แข็งเนี่ย แซ่บบ่